อีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกัน มา บ่เคยลืมจำใส่ใจ คำผูกและผูกพันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย อีกชม ได้กินแล้วก็บุญขนม ได้กินแล้วก็ต้มขนม ม่วน
สิ่งนี้ครับเป็น
ลืมเอามา
ที่เราได้จัดทำโครงการดีๆนะครับ เราได้จัดกองทุนขยะขึ้นมานะครับ เพื่อที่นำไปขายให้กับหน่วยงานเอกชน ท่านนายอำเภอสังคม คัดเชียงแสนนะครับ แล้วก็ท่านนายก
สวยมากเลยน้องแอน
ท่านกำลัง อยู่ด้านหลัง
เดินผ่านไปเลยนะเจ้า เดินผ่านช่างภาพไปเลยค่ะ
เช่นท่านนายกนะครับ ก็
เนย อย่าลืมเน้นขยะหน่อยนะลูก โอ้ย ฮ้อน สวัสดีค่ะ โอเค ฮ้อนขนาด ไปเลย มันร้อน ปอแล้วลูก เปิ้นลำเสร็จแล้วก่ะ เอารถมาฮับแม่เหรอ ก็เอามาฮับแม่แหละ นี่ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ
ในการตามโครงการสืบต่อไปนะครับ ทุกท่านพนมมือสาธุพร้อมกันครับ สา